สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนนะครับของวันที่หนึ่งนะครับเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็เป็นแนวทางของเดือนใหม่วันใหม่นะครับพี่น้องก็ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนแนวทางเมื่อคืนนี้นะครับของเราก็ถือว่ามาในสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับหนึ่งรอบนะครับเมื่อคืนนี้นี่เลย นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับผม เมื่อคืนนะครับลาวสามัคคีผมให้ห้ากับเก้าไปนะครับผลที่ออกนะครับ ห้า สาม สี่ หก ห้านะครับพี่ๆของเราเนาะใครวิ่งรูดที่ห้านะครับเข้าไปที่ห้า หก หก ห้าในตัวเน้นตัวเจาะนะครับที่ผมเขียนผิดเนาะบอกว่าจะมาตัวนี้มาจริงๆนะครับพี่ๆมาในตัวกลับนะครับผมดีไม่เด้งบนเด้งล่างเนาะถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นสี่ สาม สี่ สาม ห้าหรือว่าสาม สี่ ห้าเนี่ยก็ยังจะมาเนาะเด้งๆนะครับสายรูดส่วนลาวสามัคคี vip ให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกสาม สาม เก้า ศูนย์ สามมาหนึ่ง สามให้เราก็ไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะหลักสามเนี่ยผมเน้นเลยนะครับหนึ่ง สาม ห้า สามออกสาม เก้า ศูนย์ สามน่าเสียดายนะครับพี่ๆ หลุดไปรอบนี้นะครับผม ส่วนลาว vip ให้สองกับแปดไปผลที่ออกแปด เจ็ด ศูนย์กับสาม แปดนะครับพี่ๆดู นี่เลยพระเอกของเรานะครับใครวิ่งรูดที่แปดนะครับเข้าไปที่แปด สาม สาม แปดนะครับก็ถือว่าสองรอบนี้มาในตัวเน้นก็ถือว่าสอบผ่านเมื่อคืนนี้สอบผ่านนะครับพี่ๆหลังจากที่หาคู่ยากมากนะครับพี่ๆเนาะลาวรอบดึกนี่หาคู่ยากมากๆนะครับเมื่อคืนนี้มาในตัวเจาะก็ถือว่ายินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมทุกครั้งก็ฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ พี่ๆเป็นเพื่อนสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคอย่าลืมไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองเนาะสำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับยัง ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ของเรามาดูนะครับรอบแรกนะครับพี่ๆของเรามาดูรอบแรกนะครับ รอบแรกวันนี้ผมให้ไปที่เลขสามแล้วก็เลขเก้านะครับสายรูดผมให้ไปที่เลขเก้านะครับผม สาม ห้า สาม หก สาม เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หกนะครับผม สามตัวสามตัวให้ไปที่สาม เก้า หกนะครับ ให้ไปที่สาม เก้า หกนะครับผม สามหก นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับ ลาวสามัคคี vip ผมให้ไปที่เลขแปดแล้วก็เลขสี่นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขสี่นะครับผม แปดศูนย์ แปดสาม แปดเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เก้านะครับ เม็ดเดียวแปดสี่ศูนย์นะครับผม สี่ศูนย์นะครับแปดเก้า นี่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว vip ลาว vip นะครับผมให้ไปที่เมื่อคืนนี้มาตัวเน้นเนาะวันนี้ได้ ห้ากับเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับผม ทุกๆแนวทางชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่เนาะตัวเลขตัวเลขไม่โดนใจก็เราสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันแต่ถ้าตัวเลขโดนใจก็ตามได้นะครับตัวเน้นตัวเจาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ สามตัว เก้าห้าแปดนะครับผม วันนี้ขอให้เจอคู่อีกนะครับผมเนาะ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็มาในสองคู่วันนี้ขอให้เจอคู่ก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางสามลาวรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับวันนี้นะครับพี่ๆพอผมไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับผมลงในกลุ่มเนาะมาเด้งๆนะครับพี่มาเด้งๆนะครับผมให้สองกับ ผมให้สองกับหกไป ผมให้สองกับหกไปคิดว่าน่าจะมาในสองเจ็ดตัวเจาะนะครับแต่แต่เลขหกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเนาะแต่จำได้แต่ว่าสองเจ็ดเนี่ยรูดสองมาแน่นะครับเนาะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับพอเราลงในช่องทาง YouTube ก็ไม่มานะครับพอลงในกลุ่มก็มานะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามทุกๆแนวทางนะครับผมส่วนคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ